สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายจากคลิปยาวไปนาน แต่วันนี้จะถ่ายเป็นแนวตั้งนะ วันนี้เราจะพาไปเปิดประสบการณ์ ชิมบาร์แห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพนะคะ Maison Mizuki ค่ะ เปิดใหม่เมื่อเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้เองนะคะ ที่ชั้นล็อบบี้ของโรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทค่ะ บรรยากาศจะเป็นบาร์ชิคๆที่มีเรื่องราวของน้อง Maison Mizuki ก็คือเป็นชาวญี่ปุ่นคนเมื่อกี้นั่นเอง ที่ผ่านการเล่าเรื่องความชื่นชอบของนางส่วนตัวนะคะ ที่ชอบเรื่องของการดื่มวิสกี้ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆของทางฝรั่งเศสนะคะ แน่นอนว่าทุกคนจะต้อง enjoy กับค็อกเทลดีๆ มากมาย หก ตัวที่จะเห็นในคลิปนี้นะคะ ซึ่งขึ้นมาตามชื่อนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะของค็อกเทลเขาจะมีเรื่องราวมีธีมรสชาติที่ต่างกัน ขอบอกว่าดีทุกตัวแนะนำนะคะ ต้องลองค่ะส่วนใครไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีน้ำผลไม้สไตล์ม็อกเทลให้เลือก สาม เมนูก็ดีงามทุกเมนูเลยค่ะ ในส่วนของบรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็นบาร์หรูชิคๆที่มีการตกแต่งผสมผสานของญี่ปุ่นและฝรั่งเศสไว้นะคะ เรามาต่อกันที่อาหารเรียกน้ำย่อยแนะนำกันเลยค่ะ มีครีบหอยเชลล์ยำสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ baby octopus นะคะ ยำสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ในส่วนของถั่วแระที่นี่หอมมาก หอมพิเศษเพราะมันเป็นถั่วแระทัฟเฟิลกินเพลินมากจ้า ไปต่อกันที่เมนูปลาดิบนะคะ เราไปดูเชฟแล่ทูน่าทาทากินะคะ อย่างพิถีพิถันนะคะ เมนูนี้ค่ะ คือแบบดูแล้ว เอ๊ะ เชฟกะยังไงเท่ากันเป๊ะทุกชิ้นค่ะ ขอบอก สุดยอดมากๆเลยค่ะเชฟ ตบมือให้ค่ะ พอได้ชิมแล้วก็คือมันใช่เลยหัวใจของอาหารญี่ปุ่นของปลาดิบก็คือความสดของปลานั่นเองค่ะ แค่ราดซอสพอนสึค่ะ อร่อยล้ำมากค่ะ ไปต่อกันที่ไปดูเชฟแล่กันอีกครั้งนะคะ เป็นการแล่ปลาหลายๆชนิด แล้วก็จัดจานเป็นจานซาชิมิรวมพิเศษค่ะ
ตัวนาตัวนี้
อืม สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่ากินด้วยชิ้นหนาจริงจังนะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้ถ้ามาหลายคนแนะนำให้สั่งนะคะ แชร์แชร์กันได้
เอาขวดนี้ด้วยไหม
อันดับแรกเราต้องเล็งโอโทโร่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนแย่งค่ะ ต่อด้วยนะคะ จะเป็นอูนิค่ะ สดๆ มันๆ อร่อยมาก กินกับสาหร่ายนี่ค่ะ
เลี้ยงแล้ว
มาต่อกันที่ในส่วนของเมนูโรกันบ้างนะคะ
ได้แต่ว่าผม
นี่เป็น rainbow roll ค่ะ
พี่ก้าวถ่ายถ่ายก่อนเลย
ใช่แซลมอนอูนางิข้างในมันจะเป็นตัวปลาไหล top ด้วยแซลมอนแล้วก็มีเชดดาร์ชีส
ยืมเลย
อันนี้จะเป็นโรพิเศษประจำวันนะคะ แซลมอนอุนางิค่ะ
เดี๋ยวเอากาแฟมาให้
ตื่นนะคืนเนี้ย
แล้วจานที่รอคอยก็มานะคะ เป็นซูชิจานใหญ่อย่างนี้นะคะ มีหลายๆอย่างในจานเดียวค่ะ แชร์แชร์กันคุ้มมาก เอ่อ โปรโมชั่นของจานนี้ก็คือเป็นสมาชิก Accor มา สอง ท่านขึ้นไปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ คุ้มสุดๆ
นี่นะ โตเกียวผมว่าคนไทยชอบ
สั่งมาอีกค่ะ สั่งมาอีกไม่หยุดค่ะ เป็นแซลมอนโรนะคะ อันนี้
ไอ้นี่อร่อยใส่พริกซอสนี่
ต่อด้วยข้าวปั้นที่ top ด้วยหน้ารวมแบบนี้บ้างนะคะ และปิดท้ายด้วยทูน่ามากิแบบนี้ค่ะ
ไฟเข้าหัว ปลายตะเกียบ
และของหวานก็คือเมลอนฉ่ำๆของญี่ปุ่นหวานมากหวานจริงๆ
นี่คือใบอะไร
แล้วก็
ใบยังไง ใบ
จะมีไอศครีมสองรสนะคะ ถ้าเป็นสายชอบดื่มชอบบาร์อย่าลืมมาลองที่นี่นะคะ